ไม่มีน้ำใจเลยนะป้า ขอนิดเดียวเอง
ก็มาทุกวันเลยขโมยทุกวันเลยฮะ นี่มันของกินนะ
เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นเพราะว่ามึง มันดีไม่พอไง
พี่มันต้องมีทางอื่นสิพี่เชื่อดาวนะ
แล้วค่อยยิ้มเนอะมาสุดท้ายค่อยยิ้มโอเค ครับในหัว นี่ก็รอยยิ้มหน่อย ครับในหัว
ตกปลาครั้งแรกบอกเลยว่าเอ้ยไกลนะ
ไกลเหรอเมื่อกี้ต้องถามมองไม่เห็นเลย
สวยเลยนะไกลไกลมากไกลไกลมาก
มัวแต่ลุ้นอยู่ว่ามันจะออกไปหรือเปล่า ตกปลา first time
เป็นไงบ้างตกปลา first time
สนุกดีครับทำให้เป็นนะ
แล้วคือไปยืนบนโขดหินคือเพิ่มความ
เพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อขา ใช่ไหม
ไม่ผมว่าเพิ่มความฟิน
ฟินไหม
ใช่ไหมผมบอก โอ้แค่น้องหันมาก็รู้สึก มีความดื้อแล้วมีความดื้อตรงนี้
แน่นอนครับ
คือเราดื้อเหรอ
ผมเด็กดีตายฮะ พวกคุณก็ได้แค่มองนะ
เอ้า
ซีนแรกบอกเลยว่าตัวละครนะครับเป็นอะไรที่ กดดันมากๆแค่ผมอ่านผมยังรู้สึกเลยว่า คนที่ ปฐวีเนี่ยแล้วจินมาเป็นปฐวีเนี่ยจินจะทำยังไง ซึ่งโห ออกไปก็แบบกว้างมอง ไม่เห็นทางแก้ปัญหาหันกลับมาก็ อำลาสิ่งที่อยู่บนบกโหทุกอย่างมันแบบตื้นตันครับผมรู้สึกว่าตัวละครนี้น่าสนใจมากไงก็ ลองติดตามดูนะครับว่าจะคิดสั้นจริงๆหรือเปล่าหรือแค่คิดถึงก็พอครับ <laughs> มาแนวนี้ได้ไงตื่นเช้า
ตื่นเต้นไหมคะกับการแบบมาถ่าย pilot วันนี้
ก็ตื่นเต้นครับจริงๆจริงๆแล้วจินอ่ะชอบครับพี่การออกกองเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอเวลามากองถ่ายแต่ละกองถ่ายคือ จะไม่ได้มีความจำเจอยู่แล้วครับ
อืม
สถานที่ใหม่ผู้กำกับใหม่พี่ที่ทำงานใหม่หรือยิ่งมาทำงานกับพี่เขตครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยวันนี้เราก็มาทะเลนะครับที่ระยองนะครับก็บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เดินลงน้ำนะครับมีแบบ บูละหำ
คือการยืนแช่น้ำซีนแรกมันแค่เริ่มต้น
แค่เริ่มต้นแบบ เขากะให้ผมตื่นก่อนแบบออเดิร์ฟไปก่อนเดี๋ยวซีน2ซีน3เดี๋ยวของจริง <laughs> เจอกันในซีนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซีนแรกของคุณ
ทีแรกผมชิลมากนะครับ
คุณ
โบกมือ bye bye ยิ้มแฉ่ง
พูดหนึ่งประโยค
พูดหนึ่งประโยค
สองค่ะ
สองครั้งครับเรียบร้อยครับ
แอบมอง นี่เขียนแบบนี้ได้ไหมฮะ
เป็นสายลับเหรอ
ถ้าผมบอกมันจะเป็นสายลับไหมล่ะครับ
คุณแอบทำอะไรบอกมา
ผมตามหารักเธอ
ฮะ
นะครับ
คุณทำสีหน้าไม่น่าไว้วางใจมาก
ผมมาตามหาหวานใจผม ผมตามมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
วันนี้ผมต้องเจอตัวหวานใจ
อ่ะไปวิ่งไปหาดิ ไปอยู่ไหนเจอยัง
นี่หวานใจผมหวานใจผมมานี่หวานใจผม หวานใจถือไข่ต้มมาด้วย
หวานใจทำไมนะ
อยู่ข้าง
ทำไมเธอถึงอยู่ดีๆเข้าไปกอดเขาบอกฉันมา
ที่เขาอะทำผมอกหักครับ มาเลยต้องมาง้อ เราเป็นตัวแม่ตัวแรง
เออเชื่ออยู่
เราก็จริงๆเห็นไม่เราแอบแอลเท่านั้นแหละ
เธอรักเขาเหรอ
คำว่ารักคืออะไรไม่รู้จักรู้จักแต่ซาดิสอะเออนั่นแหละห้องขาลายเลยนะ
ชอบแบบไหนมากกว่าล่ะ
นี่อะไรนี่ถามอะไรเนี่ย
สวัสดีครับผมเจ้านายจิรพัฒน์นะครับ รับบทเป็นสลุตนะครับใน Ocean Heart
ทำยังไงถึงจะมีเลขาหล่ออย่างเงี้ย
ทำใจเนาะ
ไม่ได้เลยเหรอ
คุณต้องเป็นปฐวีก่อน คุณเป็นปฐวีหรือเปล่า
ผม เป็นปัตตภี เป็นทรพีด้วยนะ
แม้แต่ทรพี
หรอ แต่ฉันรู้สึกว่า มีเพื่อนรักฉัน ทำไม ผมทำงานเป็นเลขาของปฐวี ไม่ได้มีหน้าที่ต้อง จริงเหรอ นายนี่ก็หลอก รู้สึกว่า
ไม่รู้อะนานอยู่นะ
ซีนเมื่อกี้นานไหม
ครึ่งชั่วโมงอยู่นะเกินน่าจะเกิน
เร็วอยู่ครับเร็วอยู่ ได้อยู่
เป็นไงบ้างคะ
ตอนแรกคิดว่าจะนานกว่านี้ ก็
หมายถึงว่าภาพรวมที่ถ่ายเมื่อกี้
โอเคครับ
ก็เฉยๆค่ะพี่ได้อีก
ก็เฉยๆครับ
โอ้ย
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ในหัวผมมีชู้ครับ เราไม่ยอมอยู่เฉยแน่นอน
เฮ้ย
ล็อกเป้าเล็งเพื่อหวังผล ล่วง
เขาล่วงเหรอ
เราล่วง
เป็น
นี่เขามองแล้วเขามองแล้ว
เดี๋ยว
มีชู้ไป เราเป็นชู้ เขาเป็นผัวเมียเราเป็นชู้
เป็นแฟน
ใช่ครับเป็นแฟน
แต่เรา
เราตัวจริงเราของจริง แน่นอน
คือรักที่แท้ทรู
รักของจริงรักแท้ รักแท้ไม่ผสมน้ำตาล
เจ็บไหมเจ็บ
มันอยู่ตรงนี้ มันเจ็บตรงนี้ มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย น่ารักเนาะ
เด็กที่ไหนมานั่งรอใครคะเนี่ย
นั่งเศร้าครับนั่งซึม โดนนอกใจครับ เสียใจมาก
ทุกการถ่ายทำย่อมมีอุปสรรคค่ะวันนี้อุปสรรคของเราก็คือ
ฝนเนี่ยครับน้องฝนมานะครับน้องฝนมาเที่ยวกองอีกแล้วครับ
แต่เราก็
ลุ้นนะครับว่ายังไงครับน้องฝนจะให้โอกาสเราไหมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดูว่าน้องฝนจะให้โอกาสเราหรือไม่ครับผม
มีเวิร์กช็อปจุ๊บๆกันก่อนด้วยเหรอครับป่า
เขานอกรอบครับพี่จินเขาฟิตมากเลยเมื่อวานเขาบอกว่า พี่เขตผมขอเวิร์กช็อปสักนิดนึงได้ไหมยังไม่เคยเข้าฉากพระนางกับน้องเลยครับก็เลยจัดให้พี่จินหนึ่งแมตช์ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ทุกอย่างมันจะข้ามผ่านไปได้ถ้าเราเปิดใจเข้าหากัน
ซีนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ คุณสองคน
ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจไหม
ผมก็ได้ ทำการจูบที่แท้จริงให้กับน้องได้รู้ว่าอันนี้คือจูบจริง ๆ นะ ไม่ใช่แบบไปเห็นภาพตรงอื่นมา แล้วบอกว่าจูบทำไมคนเราทำอย่างนี้ได้ทำไมเราทำไม่ได้ ผมก็เลยให้รู้ว่า นี่คือการจูบจริง ๆ สอนน้อง
ได้ข่าวว่าคุณมีการไปทำการบ้านเวิร์กช็อปกันก่อนด้วย
ครับผมก็ ลองไซส์เอ้ยไม่ใช่ลอง
เฮ้ย อะไรนะพี่ ใช้เลยนะ
<laughs> ลองมันเข้าซีนครับเข้าซีนก็ ดีเนาะ
ดีครับ
ให้
ชื่นใจ
ไอ้หัวกินหัวนกเข้าไปปากนก
คุณกินนกซะแล้ว
นี่มันจะเดือดเกินไหม จะเดือดเกินไปนะ ทำเหมือนพี่เลย